สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเล่นกิจกรรมโปรเติมปองกัน
กิจกรรมนี้ก็มาในวันตรุษจีนนะครับ โอเคเราไปดูกันว่าต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้เท่าไหร่ ขั้นแรกเติม 9 ปองได้ 9 นี่เหมือนได้ฟรีแล้วเนี่ย ขั้น 2 ก็ได้ 25 ขั้น 3 เติม 2 4 9 ได้ 40 โอ้ ก็คุ้มอยู่นะเนี่ย ผมจะเติมเท่าไหร่ดีนะ อันนี้เริ่มแพงแล้ว ว่าจะไม่เติมถึงขนาดนั้น ผมจะเติมที่ 899 คูปองละกัน เพราะว่ามันจะได้ไอ้อะไรป้ายประกาศด้วย อันนี้เห็นแวบๆมาเมื่อกี้ ป้ายประกาศ Lunar New Year ใครมีเท่าไหร่ก็เติมเท่านั้นนะครับ ผมจะเติม 899 โอเค ไปเติมคูปองแป๊บโอเคครับ เติมเรียบร้อย เรากลับไปดูที่กิจกรรม จะเห็นว่าจะรับได้แล้ว ผมจะรับทั้งหมดเลยละกัน แต่เราต้องไปเช็คคูปองก่อน ผมเติมไปเป็นเท่าไหร่นะ กลับไปหน้าแรก ปิด โอเค ผมมี 1599 หลังจากเติมไป คราวนี้เราก็เข้าไปรับคูปองในกิจกรรมอีกทีหนึ่งโอเคครับ รับหมดแล้ว ผมจะไม่เติมเยอะขนาดนี้ แต่ใครมีทุนก็เติมทิ้งไว้ได้นะครับ คล้ายๆกิจกรรมไอ้แมวเหมียวอะที่เติมเท่าไหร่ก็ได้เพิ่มนะ ขอเปิดป้ายแป๊บหนึ่งนี่ ป้าย Lunar New Year 2025 โอเค เรากลับมาเช็คคูปองกัน ตอนนี้มี 1813 หลังจากรับมาตอนแรกมี 1599 ผมได้มา 214 คูปอง โอเค เรามาดูป้ายประกาศที่ตรงนี้นะครับ ป้ายประกาศ อยู่ไหน มันจะมีจุดๆ นี่ Lunar New Year 2025 LNY 2025 กิจกรรมนี้ก็ใครมีเท่าไหร่ก็เติมเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะขนาด 3,000 กว่าคูปองโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย